เบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดกับข้าวนะคะทุกคน ว้าว look yummy yummy มันสิเป็นเนื้อหมูนะคะทุกคน เนื้อหมูแล้วก็ซุปเห็ด แล้วก็พริกเหลืองพริกแดงนะคะ มีหยังแหน่
Mushroom,
Mushroom
onion,
onion
red and yellow, paprika,
Yes.
red and yellow.
Yeah. มีอันซุปเห็ดนะคะทุกคน แล้วก็เนื้อหมูซุปเห็ด แล้วก็อันหอมแดง หอม
Mushroom.
หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกเหลือง พริกแดง แค่นี้ล่ะค่ะทุกคน แต่เพิ่นเราก็ปรุงรส
And after
กินบ่หมดดอกนะคะทุกคน กินประมาณ2มื้อ
chili sauce,
ซอสพริก
sweet and chili,
Yeah, ซอสพริก You can say ซอสพริก
sausage,
ซอสพริก
salt,
พริก
salt prik,
พริก
prik,
ซอสพริก
salt prik,
Yes. อีหยังน่ะ
and cream
อ๋อ ซุป Yeah.
cooked together.
โอเคพริกเด็ดๆแล้วก็ซุป เราเป็นผู้ชายที่มักเฮ็ดกับข้าวนะคะทุกคนบ่ได้ปล่อยให้เราเฮ็ดผู้เดียวนะคะ คือว่าช่วงบ่ายสิเป็นกับข้าวไทย ช่วงบ่ายต้องกินกับข้าวไทยนะคะคันบ่ได้กินกับข้าวไทยสิบ่มีแฮงนะคะทุกคน โอเค เราเทซอสพริกใส่เขย่าเขย่าเขย่าโอ้จวดลงไป สูตรความอร่อยบ่สูตรความอร่อยอีหลีติอีหลีติ
Really?
<laughs> แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ น่าอร่อยมาก Yummy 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 อันนี้ก็สิเป็นซุปผักเขียว ลงไปอีก โอ้ แล้วก็สูตรความอร่อยเทจวดลงไป แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเทื่อนึง
And now cook 1 hour.
Cook 1 hour โอ้เราว่าแล้วก็คนคนไปอีก1 ชั่วโมงนะคะทุกคน อาหารฝรั่งนะคะ ปกติก็สิเฮ็ดอาหารไทยช่วงบ่าย แต่ว่ามื้อนี้เราว่าเราขอเฮ็ดอาหาร ให้ซิมอีกแล้วนะคะทุกคน เราให้ซิมค่ะทุกคน แซ่บ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
Yes แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
โอเค แล้วเราก็เปิดไฟอ่อนไว้ประมาณ ก็เปิดไฟอ่อนไว้นะคะทุกคน นิดหน่อยอ่ะ ประมาณเลข2อ่ะ ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอเค very good finish.